ค่ะ ว่าที่เกียรตินิยมอันดับหนึ่งจากมหาวิทยาลัยขอนแก่น
บ่ธรรมดากันแล้วกันล่ะ
น้องลิ้นจี่ น้องลิ้นจี่ โอ้ย อยากกินลิ้นจี่จักหน่อยเด้เนาะ
ลำดับต่อไปพบกับน้องตุ่มกาบัดนี้
โอ้ย ตุ่มกาจังได๋
เอากับผลไม้คือกันตั๊วเนาะ
น้องน้ำเผิ้ง
โอ้ น้องน้ำเผิ้ง
เบิ่งเราได้หวานก็จะตายนี่ หวานก็หวาน เจาะน้ำตาลได้ 280 กว่าหวาน
เชิญเลยค่ะ
10 ปีล้ำ 20 ปีล้ำ ข้อยเห็นกวางมายามมั่ง
เอาเห็นอยู่ได้ละยาย
จะมาถามแล้วพญาแล้ว นิสัยบ่ดีเนาะ
เข้าขึ้นเราข้อยเห็นเจ้าเทื่อเดียวเนาะ
เออ
กราบเรียนท่านยาชาย ศรีบุรินทร์ แล้วก็นายกไพรี ทวาปี
โอ้ย ยายให้ค่อยปักผมออกจากปากกันนะยาย
มันก็งามอยู่นี่แหละ
เออ แต่สุดอยู่กับเจ้านี่
ดิฉัน สุนทร สิงห์จำเริญ ชื่อเล่นน้ำผึ้ง ครัวสายพงษ์ส่งเข้าประกวดค่ะ
ค่ะ
ปรบมือให้แน่ค่ะ
ค่ะ เบิดแล้วติค่ะ
ค่ะ เบิดแล้ว
เบิดแล้วกะโหลกคือเก่าค่ะ พระเจ้างามนะ ให้แง่หูดังให้นำบ่
คนยังอารมณ์ที่นางงาม นางงามแล้ว โอ้ย ออดสอนให้เด้อ แน่นอนให้ก็ น้องน้ำเผิ้งเบอร์ 5 แล้วก็เราว่าเป็นอีวาฮีที่พญาละเนาะ 10 ปีลำ 20 ปีลำ
จะกำห้ำออกมาเนี่ย ว่าแม่นส้มบักเกียงเนียงเดียวพวกแม่นห้ำ
เขาก็มาสิว่าห้ำแล้วก็บอกว่ากาว่าเขาเกรงใจนี่ เราเฮ็ดกวางมายามมัน
เออ เออ ห้ำธรรมดาห้ำเดี๋ยวมันบ่สุภาพ อย่าว่าห้ำ
อย่าเว้า อย่าเว้า
ให้ว่าบุญตุมดักว่าเสีย ดักก็อย่าให้ว่าดัก
ให้ว่าหยัง
ให้ว่าเฟี้ยนดิบขอบคุณมา
ลำดับต่อไปสาวงามหมายเลข 6 ค่ะ เชิญค่ะลูกค้า
กราบเรียนคณะท่านกรรมการและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ผู้เข้าประกวดหมายเลข 6 น้องเกพิระ เอ๊ะ ภาษากลาง มาจากหมู่ 4 บ้านท่าสวนยา ผู้ใหญ่สันติหมู่บ้านม่วงส่งเข้าประกวด ฝากเป็นแรงใจให้สาวน้อยหน้ามนคนหน้าใสคนนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ น้องเป๊ก
ขอบคุณค่ะ
เว้าซ้ำนี่บ่ลูก ขอคะแนนละบ่คะ อีแม่ก่อนคำ เออค่ะ คือบ่ออกค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ตอนแรกคิดออกอยู่เป็นนางยืนไกลน้องน้ำเผิ้งละจำหยังก็บ่ได้
ลำดับต่อไป เรียนเชิญแม่ออกคำค่ะ หมายเลข 7 ค่ะ
เจ้าเบิกเมื่อยผู้ได้นะยาย
โอ้ ระเบิดเมื่อยกองทัพ
ทะเลแห่งขุนเขา สุดหนาวในสยาม กะเทยงามสามฤดู ถ้าบ่เชื่อให้ลองมาเบิ่งที่อำเภอผาขาวเด้อจ้า ดิฉันนางสาวมายา ศรีรุ่ง น้ำดื่มทีพีอินเตอร์ส่งเข้าประกวด ฝากเป็นแรงเชียร์แรงใจให้กับสาวมายา ศรีรุ่งคนนี้แหน่เด้อจ้า ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณจ้า ปาดโธ่ เห็นแต่ดอกไม้งามสามฤดู อันนี้กะเทยงามสามฤดู
ค่ะ ยามฮ้อนก็เป็นตาเบิ่ง ยามหนาวก็เป็นตาเบิ่ง ยามฝนแฮ่งจื้นค่ะ
เป็นตาเบิ่ง เป็นตาเบิ่ง กะเทยงามสามฤดู คันบ่เชื่อมาแล้วมาเบิ่งน้องน้ำเผิ้งโลด
ค่ะ ลำดับต่อไปสาวงามหมายเลข 8 เชิญค่ะ
ใครปรบมือขอให้รวยด้วยทรัพย์สิน ให้มีกินมีใช้ให้ถูกหวย เป็นท่านชายให้พบสุขโชคอำนวย เป็นท่านหญิงได้ผัวรวยทั้งใหญ่ยาว สวัสดีค่ะ เรียนท่านคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ และสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกๆ ท่าน น้องโบค่ะ โบรดา พันอุด ตอนนี้โบนะคะ จบการศึกษาระดับปริญญาตรีนะคะ สาขานาฏศิลป์ศึกษา คณะศึกษาศาสตรบัณฑิต เกียรตินิยมอันดับ 1 ค่ะ จากวิทยาลัยนาฏศิลป์กาฬสินธุ์ สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ กระทรวงวัฒนธรรมค่ะ โบดีใจนะคะสำหรับการกลับบ้านครั้งนี้ โบได้เห็นอะไรเปลี่ยนแปลงหลายๆ อย่าง และที่สำคัญนั่นก็คือเวทีแห่งนี้ค่ะ ที่เปิดโอกาสให้เพศทางเลือกอย่างพวกเราได้มาแสดงจุดยืนในสังคมมากยิ่งขึ้น ยังไงก็ฝากพ่อแม่พี่น้องที่เป็นผู้ชมอยู่ ณ ที่นี้ ช่วยเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้ลูกสาวคนนี้ด้วยนะคะ คิดซะว่าเป็นลูกในบ้าน เป็นว่านในสวนของพ่อแม่พี่น้องทุกๆ ท่าน จั่งใดจั่งใดกะซอยเป็นกำลังแฮงเชียร์แฮงใจ ให้สาวน้อยหน้ามนคนหน้าใสใจเกินร้อย ขอมาลัยให้ได้เต็มแขน ขอคะแนนให้ได้เต็มร้อย กะเทยน้อยสิบ่ลืม ขอขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ มีแต่ผู้เว้าดีๆ เว้าเก่งๆ เนาะ
แน่นอน ผ่านไปค่ะ แปดหมายเลข แปดคนนำกัน สาวงามของเรา
น้องโบ โบรดา หมายเลข 8 ค่ะ สวยงามพระราม 8 จ้า
ครับผม
นี่คือสาวงามทั้ง